สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง กลับมากันในหัวข้อดวงความรักต่อนะคะ ของราศีเป็นมิถุนเนาะ โอเค ก่อนอื่นก็จะพูดเป็นภาพรวมในช่วงเดือนมกราคมเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยความรักแบบเจาะลึกของแต่ละสถานะนะคะ ช่องนี้จะนับตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ละราศี คนที่เกิดเดือนราศีมิถุนามิถุนก็คือ เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม จนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน อาจจะพูดขัดๆไปบ้างนะคะ เพราะว่าห่างหายไปหลายวัน โอเคค่ะ มาเริ่มเลย ก่อนอื่นขอดูเป็นภาพรวมในช่วงเดือนมกราคมเป็นไงบ้าง Knight of Wands กับ The Sun ดูโอเค ดูดีเลยนะ เพราะว่ามันเป็น The Sun เนี่ย The Sun มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอยู่แล้ว ที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ถ้ามันมีปัญหาหรือว่าอะไรจุกจิกกันนะคะ มันจะมีการแก้ไข ก่อนหน้านี้บางคนจะเจอเป็นอุปสรรคหรือมันเหมือนมีความหมดไฟ มันมีความไม่กระตือรือร้นเหมือนแต่ก่อน เช่นถ้าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเรื่องงานก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างนะ ทำงานอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ได้ดีหรือไม่ได้เป็นเหมือนที่คิด เหมือนในช่วงแรกที่เราได้ทำอ่ะ เหมือนพอหลังๆมันเริ่มหมดความกระตือรือร้น เริ่มหมดไฟหรือหมด passion อะนะ แต่พอเดือนมกราเนี่ย มันอาจจะเริ่มมีการวางแผนไปลู่ทางใหม่ๆ หรือว่าหางานใหม่ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อืม ซึ่งมันดูจะแบบเป็นช่วงที่เริ่มต้นไง เพราะฉะนั้นมันก็ยังคงขยันอยู่ แล้วก็มีความตั้งใจเยอะมากๆ มันรู้สึกว่าสดใส มันรู้สึกว่าความกลัวที่ก่อนหน้านี้มันมีความกังวลเยอะมากๆ มันหมดสิ้น มันมาลายหายไป มันดีขึ้นเยอะเลยนะคะ อืม หรือถ้าถามถึงเรื่องความรักเนี่ยอาจจะกังวลกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้นะ แล้วมันเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นมา ว่า มีความชัดเจน อาจจะมีการ take action จากคนที่ดีลอยู่ ชัดขึ้นว่าเป็นอะไรกัน หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ อืม Focus on the big picture ให้ดูภาพใหญ่ ดูเป้าหมาย ดู goal ที่เรากำหนดหรือว่าวางแผนเอาไว้ เป็นหลัก ถึงแม้ว่ามันบางทีมันจะต้องมีเรื่องจุกจิกหรือปัญหาวุ่นวายแค่ไหนอะค่ะ ท้ายที่สุดแล้วก็เพื่อให้เราได้สำเร็จสมหวัง กับสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ถูกต้องไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นอยากให้แบบร่าเริงสดใสเข้าไว้นะคะ The Sun มันก็เป็นอะไรที่สดใสสดชื่นอะก็มองถึงความสำเร็จความก้าวหน้าในอนาคตเข้าไว้ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วต่อมาเดี๋ยวไปเจาะเรื่องความรัก ซึ่งความรักเนี่ยเริ่มตั้งแต่สถานะโสด ขอดูที่ผ่านมาก่อนนะคะว่า คนโสดเนี่ย ความรักเป็นยังไงบ้าง ราศีมิถุน Ten of Coins Nine of Coins The Hermit The Death อืม ดูเหมือนมันดูนิ่งๆเงียบๆอ่ะ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ถ้าคุยกับใคร อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องทำงานด้วยกัน หรือแบบสภาพแวดล้อมหรือคนที่เราจะต้องเจอนะคะ ก็ยังไม่ได้มีคนที่เข้ามาในเรื่องของแบบเข้ามาจีบอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมี หรือคนที่เราเจออยู่บ่อยๆ อาจจะต้องแบบทำงานร่วมกัน มันก็ทำงานมันก็ยังไม่ได้คิดอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า หรือไม่งั้นบางคนเนี่ยต้องอยู่กับคนที่อายุเยอะกว่า ค่อนข้างมาก มันก็เลยยังดูชิลๆเฉยๆมากกว่านะคะ อืม หรือใครที่มีคนในใจอ่ะ เป็นคนที่แบบรู้จักมานานแล้วอย่างเงี้ย ในช่วงเนี้ยอาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้นะ อาจจะรู้สึกมันเงียบๆ มันหายๆ หรือเปล่า อืม มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ เนี่ยมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง มันดูมีแนวโน้มดีขึ้นนะคะ เพราะว่า The Hermit มันเป็นมีดวงไฟ มีไฟส่องสว่างขึ้นมา ก็อาจจะหมายถึงความหวัง หรือ มีโอกาสแบบเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันแบบจากตอนแรกโสด แล้วอาจจะได้พัฒนาก็ได้นะ แนวโน้มที่มันดีขึ้นดีขึ้น อาจจะไม่ได้แบบกระทันหันเลย แต่มันจะค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆขยับสถานะขึ้นมา อารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งถ้าใครได้ดีลกับคนที่แบบรู้จักนาน แล้วก็อายุเยอะ หรือว่ามีความรู้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อืม แล้วถ้าช่วงเดือนมกราคมล่ะ คนโสดความรักเป็นไง The Sun ขึ้นซ้ำนะคะ Double เลย Ten of Wands Nine of Wands อืม คืออันนี้ก็ซ้ำอีกแล้ว งงมาก แล้วก็ Seven of Swords คือ double ทั้งคู่เลยนะ เพราะฉะนั้นมองว่าเราคนโสด ที่มันขึ้น The Sun แล้วก็ Nine of Wands ขึ้นมานะคะ มันเหมือน ดู อาจจะได้มีความสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นมา หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ไปรับรู้อะไรบางอย่าง The Sun มันเป็นไพ่ของการที่ความลับก่อนหน้านี้ถูกเปิดเผย หรืออะไรที่เราสงสัยในตัวเขาในคนที่เราดิวอยู่เนี่ย คนที่คุยอยู่อ่ะ มันจะแบบแจ่มแจ้งขึ้นมาชัดเจนว่า คือมันยังดูเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าไว้ใจนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนก็ได้นะคะ มันเป็นดวงทั่วไปเนาะ ยกตัวอย่างว่า เอ่อ เขาอาจจะ เราอาจจะได้ดิวกับใครบางคนมาสักระยะแล้ว แล้วพอในช่วงมกราเนี่ยมันไปรู้ความลับอะไรบางอย่างว่าเขาคุยกับอีกคนนึง หรือว่าคุยกับคนเก่าหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะที่แบบไปรู้ว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเราแค่คนเดียว อืม เนี่ย เพราะว่า Ten of Wands มันเป็นไพ่แบก แบกภาระ ก็คือเอาสองคนเลย ไม่ได้แบบทุ่มเทให้กับคนคนเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นมองว่าโอกาสที่แบบจะได้คอมมิตอะค่อนข้างน้อย แล้วก็จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ด้วย คนที่เข้ามาช่วงเนี้ยมันจะยังดูแบบไม่น่าไว้ใจดูยังไม่ได้จริงใจนะคะ เก้าไม้มันก็เป็นสภาวะที่อยากให้แบบระวังเอาไว้ด้วย คนมีเจ้าของ คนที่แบบดูกักกักอะพูดไม่หมด อึกอัก จะพูดเหมือนในใจหรือมองหน้าเขามันเหมือนมีอะไรจะพูดหรือแบบมีความลับอะเราอาจจะมีเซนส์หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ อืม ประมาณนั้น โอเคค่ะ แล้วไปดูดีกว่าว่าราศีของเขามีเกณฑ์เป็นอะไรได้บ้าง เลโอสิงห์ แอรีสเมษ แล้วก็ลิบาตุลนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสด ต่อมาของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักในที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ราศีมิถุน Page of Coins Six of Cups Wheel of Fortune แล้วก็ The Emperor นะคะ เอ่อ ความรักที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านี้ จนถึงช่วงเร็วๆนี้นะคะ มันเหมือนค่อนข้างเด่นกับการที่มีวนมีการวนเวียนของคนเก่าๆ อย่างเช่นคนใหม่ก็คุยคนเก่าก็วนเวียนอะ มันก็เลยอาจจะยังดูดูอยู่ว่าคนไหนจะดี มันยังมีความแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ Wheel of Fortune คือ เดี๋ยววันนี้ก็คุยกับคนนี้ เดี๋ยวอีกวันก็คุยกับคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน่ะ มันยังดูไม่มั่นคงเท่าไหร่ว่าเราจะตกลงคบใครหรือว่าเลือกใครอย่างนั้นน่ะนะคะ อืม เพราะว่าคนนึงก็รู้สึกดี อีกคนก็ support ได้หรือว่ามีความมั่นคงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันยังดูวุ่นวายอยู่ ดูจะต้องแบบปรับเวลาหรือต้องบริหารเวลาให้เป็นอะ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วบางคนอาจจะได้ดีลกับต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติ คนที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นหัวหน้าเจ้านาย หรือแบบระดับตำแหน่งเงินเดือนสูงกว่าเราก็ได้นะ อืม อายุเยอะกว่า ประมาณนั้นนะคะ แล้วความรักในเดือนมกราคม เป็นยังไงบ้าง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Queen of Swords Justice Five of Cups แล้วก็ Seven of Wands คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนมกรามันก็ดูเหมือนมีการตัดสินใจชัดเจนระดับหนึ่งแล้วนะคะ ว่าเราจะเลือกใครนะ แต่ทำไมเหมือนเห็นแนวโน้มไปทางคนเก่าเลย อืม เห็นแนวโน้มไปทางคนเก่ามากๆเลยนะคะ เนี่ย เพราะว่า Five of Cups มันเป็นไพ่ที่แบบยังอะไรอาวรณ์ยัง move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังเป็นเชิงที่แบบ อยากที่จะ ลองดูก่อนหรือกลับมาพยายามกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ามันบางคนอาจจะรู้สึกว่า กับคนเก่าเนี่ย มันพยายามมาแล้ว แล้วแบบ มันอาจจะถึงแบบครึ่งทางแล้ว ไม่อยากที่จะรอนานหรือว่าเริ่มใหม่ขนาดนั้นแล้วอะค่ะ อืม ก็จะได้ ลองปรับกันอีกครั้งหนึ่ง แต่บางคนก็อาจจะชัดเจนไปเลยนะว่า ถ้ามัน toxic หรือว่ามันรู้สึก ก็ พยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ดีขึ้นเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ตัดไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนว่ามันดีหรือไม่ดีมากน้อยแค่ไหน นะคะ แต่คือถ้ากับความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามัน ปรับนิดปรับหน่อยมันก็ โอเคแล้วอย่างเงี้ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะไปต่อได้ อืม แต่ความสัมพันธ์ไหนที่มันจะต้อง ปรับเยอะๆ หรือว่ารู้สึกว่ามันท้ออะไรเงี้ย โอกาสที่จะไปต่อก็คือค่อนข้างน้อยนะคะ แต่มองว่ามกราจะมีการตัดสินใจ ชัดๆแน่ๆ เนี่ยมันเป็นไพ่เอ่อ เครื่องชั่งเนี่ย เครื่องชั่งคือการชั่งน้ำหนัก ข้อดีข้อเสียของแต่ละคน ว่า สรุปแล้วมันคุ้มค่าไหมที่จะแบบรอที่จะไปต่ออะไรเงี้ยนะคะ มันจะมีการใช้ความคิดใช้สมองค่อนข้างเยอะนะ มันจะใช้สมองเยอะกว่า ใช้ใจ อืม ก็ดูไปนะคะว่า ใครที่ เราคิดว่าจะดีอ่ะ อืม ก็ขอให้เลือกถูกนะคะ เดี๋ยวขอดูราศีมีราศีอะไรบ้างของเขา Aries เมษ Capricorn มังกร แล้วก็ Virgo กันนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สวัสดีสำหรับคนมีคู่นะคะ ขอดูความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง Five of Swords Seven of Cups Knight of Coins แล้วก็ Seven of Coins คนมีคู่มันเหมือนมีการสู้รบตบตีหรือ พยายามเอาชนะแข่งขัน หรือแบบก่อนหน้าเนี่ยอาจจะปรับกันมาเยอะก็ได้ บางคนเนี่ยมีเรื่องอื่นเข้ามาเป็นอุปสรรคอย่างเช่น ช่วงนี้งานเยอะมากเลย มันเหนื่อยหลายๆอย่างหลายๆเรื่องเข้ามาพร้อมกัน มันก็เลยเหมือนจะไปโฟกัสเรื่องความรักไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ อืม มันเหมือนจะต้องใช้ความคิดในการ บริหารเวลาหรือ จัดการปัญหาต่างๆที่เจอในช่วงที่ก่อนหน้าเนี่ย อืม ก็เลยบางทีก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย ที่จะต้องประคองทั้งความสัมพันธ์ ต้องประคองทั้งเรื่องงานหรือเงินอะไรก็แล้วแต่ ที่บางทีมันเข้ามา ทีเดียวพร้อมกันอะแล้วมันก็วุ่นวาย มันเหนื่อย มัน หลายอย่างอะเราก็เริ่มมีความคิดที่แบบ มันคุ้มไหม มันจะไปต่อดีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะ คือมองว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบ จะหวานหรือไม่มีปัญหาอะไรเลยอะ คือมันเหมือนมีความไม่เข้าใจกันอยู่เยอะอะนะคะ อืม แต่ว่าต่างฝ่ายต่างอาจจะนิ่งคิดอยู่หรือว่าไม่ได้พูดออกมาตรงๆมากกว่า พอพูดออกมาก็พูดห้วนๆ ไม่ได้แคร์ ความรู้สึกของอีกฝ่ายเลย อารมณ์ประมาณนั้นอะอืม โอเคค่ะ แล้วถ้าช่วงเดือนมกราคมอะ ความรักเป็นไงคนมีคู่ Six of Swords Six of Pentacles Hierophant The Lovers คือบางคนเนี่ย ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมั่นคงแล้ว อย่างเช่นเป็นครอบครัวจะแต่งงาน มีการตกลงกับครอบครัวของแต่ละฝ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองว่าถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาที่ที่บอกเนาะ มันเหมือนอารมณ์พยายามที่จะ ไปข้างหน้าไม่คิดเล็กคิดน้อยอะพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ อืม แล้วก็มีความรู้สึกว่ากับคนนี้ก็คบมานานแล้ว จะถึงขั้นที่จะแบบมั่นคงมากขึ้น บางคนอาจจะได้มีเกณฑ์ที่แบบพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานมั่นหมายอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่า คบกันมานานแล้วแบบมันจะไปอีก step แล้วอะนะ อืม มันก็มีเกณฑ์จะเป็นอย่างนั้นค่อนข้างสูงนะ แต่สำหรับใครที่แบบ ก็ยังไม่ได้ปรับอะไรกันเยอะหรือว่า ยังรู้จักกันไม่ได้นานหรือดีพออะค่ะ มันมีเกณฑ์จะไปจากกันได้นะคะ เพราะว่า Six of Swords เป็นไพ่ การ move on ไพ่แยกจากหรืออะไรเงี้ยได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ มันก็จะมีคนเข้ามาอยู่นะ ซึ่งที่เห็นน่ะ ให้ระวังคนมีเจ้าของให้มากๆ คนมีเจ้าของหรือ เขามีพันธะเป็นคนที่มีตำหนิอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาหยอดเรา แต่มองว่ามันดูวุ่นวายเพราะว่า มีเกณฑ์จะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ จะเป็นคนที่อายุ แตกต่างกับเราเยอะอะอย่างเช่นน้อยกว่าห้าปีมากกว่าห้าปีเป็นต้นไปอย่างเงี้ย มันมีความต่างระหว่างอายุ อยู่นะคะ อืม ประมาณนั้น โอเคค่ะ แล้ว ขอดูราศีว่ามีราศีอะไรของเขาเนาะ เป็นเวิร์กเอ่อ Libra ตุล Cancer กรกฎแล้วก็ Pisces มีนนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักคนมีคู่ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้นะคะ คอมเมนต์แนะนำติชมก็คอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ